เอ้า
คุณปอน
รืด
สอนทำกับข้าวหน่อย
อ่าเดี๋ยวโอเค
มีน้ำในหม้อแล้ว
ไปไปเอาไอ้นี่มาในน้ำในหม้ออยู่ไหนครับ
โอเค
นู่นนู่นอยู่ตู้นู้นอยู่ตู้นู้น
ตู้นู้นตู้ไหนเนี่ย
ฝั่งซ้าย
ปืนใคร
คุณปอน trunk organizer ทำไม่ได้เนี่ย
ฉันจะคิด
นี่อยู่อันนี้อยู่อันนี้อยู่อันนี้
อะไรนะ
trunk organizer
เก็บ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 
Trunk Organizer มันเป็นโอ้ย
อยู่อันนี้อยู่อันนี้
<laughs> เราจะตอบใครก่อนดิ <laughs> ทีทีละเรื่องนะทีละเรื่องนะทุกคนนะ
เดี๋ยวนะรีบไปแล้วเหรอ
Trunk Organizer คือมันจะเป็นเหมือนกับกล่องใส่เอกสารที่เราสามารถเอา item เข้าไปยัดข้างในได้ สามารถวางตกแต่งได้ ส่วนน้ำอยู่ไหนหาไม่เจอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ในนี้
จู่
วางสิ
อยู่ในนี้
จู่จู่จู่ๆก็แรปเขาแรปทำไมก่อนเขาแรปทำไม
เนี่ยอยู่ในเนี้ย
เออโอเคอ่าถ้าจะทำกับข้าวกินแล้วก็ จะทำอะไรกิน <laughs> ถามก่อนอยากทำ
เออ
อะไรก็ได้อะเชฟ
อะไรกิน เชี่ยเขาว่าอะไรก็ได้นี่มัน
คุณแพน ช่วยด้วยหลังจะ
ไม่นะ
เอาสลัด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 
ขาดแล้ว
องคิวหิวข้าวแล้ว
อะไรนะคุณยวงอะไรนะ
สลัด
หลังจะขาดแล้ว
<laughs> ไม่รู้จะตอบใครก่อนดีวะเนี่ย
องคิวหิวข้าวแล้ว
ขอโทษด้วย
โอ้คนหนึ่งหิวข้าวคนหนึ่งสลัดคนหนึ่งคุณแพนอะไรกัน
สลัดสลัด
ทีละคนสิคนหนึ่งหิวข้าวหาอะไรหาอะไรแดกไปก่อนในห้องเนี้ยน่ะของสำเร็จรูปอ่ะ
โอเค
กินก่อนเลย
ขอโทษ
แดกแม่งเลยผัดเผ็ดใส่มะเพราเยอะเนี่ย